ปิดท้ายช่วงนี้กันที่กิจกรรมดีๆจาก AIS นะคะกับกิจกรรม AIS thirty-fifth Anniversary ค่ะรวมพลังด้วยหัวใจสานต่อให้โรงพยาบาลที่ขาดแคลนด้วยการมอบเงินสนับสนุนเครื่องมือแพทย์ให้กับโรงพยาบาลเขาย้อยนะคะครบรอบ สามสิบห้า ปี AIS ยืนหยัดเคียงข้างสังคมไทยจัดกิจกรรม AIS thirty-fifth Anniversary รวมพลังด้วยหัวใจสานต่อให้โรงพยาบาลที่ขาดแคลนแทนคำขอบคุณคนไทยที่อยู่ร่วมเส้นทางพร้อมส่งต่อพลังแห่งความห่วงใยคืนสู่สังคมระดมทุนสนับสนุนอุปกรณ์ทางการแพทย์และปรับปรุงสถานที่ที่พักคอยให้โรงพยาบาลอุ้มผางจังหวัดตากและโรงพยาบาลเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีรวมมูลค่ากว่า หกล้านสองแสนบาทตอกย้ำความสำเร็จที่เกิดจากพลังของคนซึ่งร่วมกันสร้างรากฐานแห่งความแข็งแกร่งและก็ความยั่งยืนเพื่อขับเคลื่อนประเทศไปข้างหน้าอย่างมั่นคงค่ะ
เนื่องจากว่าเราอยากเราเชื่อว่าการแพทย์เนี่ยค่ะคือสิ่งที่เราอยากจะให้ทุกคนเข้าถึงการแพทย์ที่มีคุณภาพนะคะ เราทำโครงการนี้ค่ะมาอย่างต่อเนื่องในทุกรอบวันเกิดของบริษัทโรงพยาบาลเขาย้อยเนี่ยค่ะไม่ได้อยู่ไกลจากกรุงเทพเลยแต่เป็นโรงพยาบาลที่ยังมีความสามารถที่ AIS จะเข้ามาช่วยเหลือและพัฒนาเพื่อให้ลดช่องว่างในเรื่องของการเข้าถึงการแพทย์ได้นั้นจึงเป็นเรื่องสำคัญที่เราอยากสานต่อนะคะในเรื่องของการทำให้คนมีชีวิตที่มีคุณภาพบริษัทจะเติบโตได้สังคมต้องเติบโตไปด้วยกันค่ะเราเชื่อเรื่องนี้ค่ะพี่น้องชาว AIS นะคะที่เราเรียกว่าอุ่นใจอาสาเนี่ยค่ะทุกคนเนี่ยค่ะระดมกันนะคะวันเกิดบริษัทจึงไม่ได้มีความหมายแค่การเฉลิมฉลองของบริษัทเท่านั้นแต่หมายถึงทุกคนเนี่ยค่ะลุกขึ้นมาร่วมทำประโยชน์ในสังคมวันนี้เนี่ยค่ะด้วยพลังของอุ่นใจอาสานะคะคณะกรรมการบริษัทผู้ถือหุ้นตลอดจนผู้บริหารนะคะเราสามารถรวบรวมนะคะ จำนวนเงินนะคะเม็ดเงินมาที่โรงพยาบาลเขาย้อยนะคะสี่ล้านบาทนะคะแล้วก็ยังไปถึงโรงพยาบาลอุ้มผางอีก สองจุดสอง ล้านบาทค่ะเพื่อทำการซื้ออุปกรณ์การแพทย์ที่จำเป็นอาทิเช่นเครื่องเอ็กซเรย์นะคะที่ที่นี่เนี่ยค่ะมีความใช้งานมานานแล้วค่ะเริ่มเสื่อมค่ะเราจึงคิดว่าตัวนี้ค่ะจะช่วยประชาชนได้เยอะค่ะนอกจากนี้ยังมีการปรับในเรื่องของภูมิทัศน์ของโรงพยาบาลนะคะแล้วก็ยังทำให้สามารถช่วยในเรื่องของการสร้างอุปกรณ์ในห้องจิตเวชค่ะเพื่อรองรับผู้ป่วยที่อาจจะติดยาเสพติดนะคะแล้วมีความจำเป็นที่ต้องใช้ห้องเหล่านี้ค่ะ
AIS ยังสานต่อภารกิจคิดเผื่อนะคะด้วยการสนับสนุนด้านสาธารณสุขและกิจกรรมทานน้ำใจแบ่งปันความอิ่มท้องอุ่นใจและรอยยิ้มให้กับพี่น้องชาวเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีสะท้อนบทบาทองค์กรที่ก้าวข้ามจากผู้ให้บริการโทรคมนาคมสู่พลังขับเคลื่อนโอกาสที่เท่าเทียมด้วยความร่วมมือของทุกภาคส่วนเปลี่ยนภาระให้เป็นพลังเพื่อร่วมขับเคลื่อนประเทศพร้อมเปลี่ยนความขาดแคลนให้กลายเป็นโอกาสมีแนวคิดด้วยนะคะ แนวคิดสังคมกับบริษัทต้องเติบโตไปพร้อมกันมุ่งสร้างสมดุลระหว่างความสำเร็จทางธุรกิจและคุณค่าที่คืนกลับสู่สังคมไทยค่ะ